สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Gr14 The Studio กันอีกแล้ว วันนี้ผมจะมาทำคลิป Unbox กล่องช็อกโกแลตนั่นเองครับ ซึ่งจะเป็นคลิปแบบสั้นเลยครับ เพราะว่า แกะสั้นนิดเดียวก็เลยทำเป็นคลิปแบบแนวตั้งมาดีกว่า แล้วผมเนี่ย จริงๆช็อกโกแลตเนี่ยผมซื้อมาจากญี่ปุ่นใช่ไหมครับ ซึ่งผมเก็บไว้นานมากเกือบสิบเดือนแล้วครับ ผมก็เลยแกะเอามากินดีกว่า ซึ่ง มันก็ยังกินได้อยู่นะครับ คือมัน จริงๆมันก็คือหมดอายุแล้ว แต่ ผมแช่ช่องฟรีซไว้ตั้งแต่ซื้อมาเลยครับ ก็ไม่รู้อาจจะเกี่ยวกับความเย็นถึงอะไรถึงก็ได้ครับ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันครับ แต่ว่า พอหยิบมากินเนี่ย มันก็ยังมีรสชาติ มันก็ยังแบบว่าดูไม่เน่าไม่เสีย มันก็กินได้นะครับ ผมเลย ลองชิมอะไรดูนะครับ แล้วก็เก็บไว้นิดนึงบางส่วนอะไรเงี้ยครับ ผมไม่ได้กินหมดนะครับ เพราะว่าอยากเก็บไว้กินโมเมนต์อื่นบ้าง จริงๆผมคิดว่า อยากเอาไปกินกับพวกพี่ๆที่เชียงรายนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เอาไปนะครับ ช่วงแบบว่าก่อนปีใหม่อะไรเงี้ยครับ ผมลืมครับ ก็เลยไม่ได้ไปแกะกินกับพี่ๆที่เชียงราย ก็เลยมันยังเหลือไว้อยู่ ซึ่ง ไม่แน่ใจว่าช่วงใกล้ๆนี้พี่ๆเขาจะมาหรือเปล่าสิครับ ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจก็ ก็เก็บเอาไว้ก่อนสักพักหนึ่งนะครับ ถ้ามัน ไม่ควรจะเก็บแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะนี่ครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะ กินให้หมดเลยดีกว่า นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะกินให้ดูนะครับ นี่ มันคือ react นะครับ reaction จริงๆผมทำกะทำเป็นคลิปใหญ่ เป็นคลิปแบบว่า คลิปไปร้านจีนนะ เพราะว่าผมไปเห็นร้านจีนหนึ่งครับ คือแม่พาไปที่มันที่มันอยู่ในห้างนะครับ ซึ่งผมก็พาน้องไปเรียนว่ายน้ำมาก่อน แล้วก็ จริงๆผมกะจะทำเป็นคลิปแบบยาว แต่ว่ามันสั้นนะครับ ผมก็เลยทำเป็นคลิปแบบแนวตั้งดีกว่า แล้วก็ตัดช่วงที่ไปร้านจีนออกนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ